สวัสดีครับ พบรายการ Aqualife Channel กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับเราจะนำเสนอในเรื่องของฟาร์มเลี้ยงปลากระพงนะครับผมซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นชื่อของอาทางจังหวัดสมุทรสงครามนั้นเหมือนกันนะครับ ปลากระพงที่นี่นะครับผมเลี้ยงด้วยน้ำกร่อยนะครับก็ถือได้ว่าจะเป็นปลากระพงที่เกล็ดแข็งนะครับผมเนื้อแน่นนะครับมีรสชาติดีนะครับผมและที่สำคัญก็คือการเลี้ยงของคน คนแม่กลองนะครับก็จะมีวิธีการเลี้ยงที่นะครับผมน่าสนใจไม่แพ้กันนะครับโดยเฉพาะการทำอัตรารอดของปลานะครับของลูกปลาเนี่ยให้ได้ให้ได้สูงนะครับผมซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งหัวใจสำคัญของความสำเร็จในการเลี้ยงปลากระพงนั่นเองนะครับผม ข้อมูลจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันได้เลยครับ
AQUA BIZ, all the best knowledge for aquatic system.
ครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับทางเจ้าของฟาร์มปลากระพงแห่งเมืองแม่กลองนะครับผม ขวัญชัยฟาร์มนะครับเกือบไปแล้วสวัสดีครับพี่
ครับ สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อขวัญชัยเจตโพครับ
ครับ
ครับเจ้าของฟาร์มขวัญชัยฟาร์มครับ
ก็คือ ก็คือในส่วนของขวัญชัยฟาร์มเนี่ยที่เนี่ยครับผมเราเลี้ยงปลากระพงอย่างเดียวเล่าให้ฟังนิดนึงว่าก่อนที่จะเลี้ยงปลากระพงเนี่ยเราทำอะไรมาก่อนครับพี่
ใช่ครับ ใช่ครับ เมื่อก่อนคือทำสวนทั้งหมดเลยครับ ตรงนี้ เป็นสวนมะนาวกับสวนชมพู่ครับ แล้วพอสุดท้ายคือน้ำมันเค็มก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นเลี้ยงปลาแทน
ทำไมถึงเลือกเลี้ยงปลากระพงเพราะว่าในในละแวกเนี้ยโอเคละเขตมันติดกับบ้านแพ้วเลย
ใช่ครับ
แล้วก็ในคนคนคนบ้านแพ้วแถวเนี้ยก็คืออาชีพเขาก็จะนอกจากทำสวนผลไม้ทำผลไม้ไม่ได้เขาก็จะไปเลี้ยงสัตว์น้ำอื่นอย่างเช่นปลาสลิด
ใช่ครับ
อ่าหรือไม่ก็กุ้งทำไมเราถึงเลือกเป็นปลากระพงพี่
ปลากระพงคือจะเลี้ยงง่ายกว่ากุ้งครับ แล้วก็ ระยะเวลาเลี้ยงจะสั้นกว่าปลาสลิด
อ่าก็คือมันเป็น
ก็เลยตัดสินใจเลี้ยงเป็นปลากระพง
ก็คือจุดบรรจบตรงกลางคือระหว่างกุ้งกับปลากับปลาสลิด
ใช่ครับ ปลาสลิด
ก็คือเราก็มาจบที่ปลากระพง
ใช่ครับ
ประสบการณ์ในการเลี้ยงปลากระพงของทางขวัญชัยฟาร์มเรามีกี่ปีครับผม
สี่ถึงห้าปีครับ ประมาณสี่ห้าปีครับ
สี่ถึงห้าปี
ประมาณสี่
โอ้โหแล้วเป็นยังไงบ้างครับในการเลี้ยง
เอ่อ ก็คือช่วงแรกๆคือ ดีครับ ช่วงแรกๆคือดี ไม่มีปัญหาอะไรมา มีปัญหาช่วงโควิด โควิดสิบเก้าเนี่ยครับ ที่มีปัญหาเรื่องราคาเรื่องตลาดครับ แต่ปัญหาการเลี้ยงก็ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ครับ
อืม ครับผมเรื่องของตัวปัญหาเรื่องที่เราเจอเนี่ยเรื่องของโควิดเนี่ยครับผมอยากให้พี่พี่ขวัญเล่าให้ฟังนิดนึงถ่ายทอดให้ฟังนิดนึงว่าในช่วงนั้นน่ะเรามีการวางแผนการเลี้ยงหรือการแก้ปัญหายังไงบ้าง
อ๋อ ก็คือช่วงนั้นปลาไซส์ไซส์เจ็ดแปดโลอย่างเงี้ยครับ ก็คือจะขายออกตลาดไม่ได้เลย คือต้องเลี้ยงเลี้ยงเป็นปลาใหญ่ปลาปลาโบ้ครับสามโลถึงห้าโลอย่างเงี้ยครับ ก็ต้องเลี้ยงสะสมไว้ จนฝ่าราคาจะดีครับ ถึงจะปล่อยขายออกมา
โอ้โหแสดงว่า
ครับ
ที่ทางฟาร์มนี้ก็คือเขาเรียกว่า cash flow ถือว่าดีมากเลยนะเลี้ยงดองปลาจนขนาดปลาไซส์ไปถึงปลาปลายักษ์ได้
ใช่ครับ
โอ้โหก็คือ ถึงตอนนั้นถือว่าลำบาก
ใช่ครับ เพราะว่าต้องคอยดูแลตลอดครับ ต้องคอยดูแลตลอด ปัญหาเรื่องออกซิเจนอะไรพวกเนี้ยครับ ต้องต้องไม่ให้ขาดเลยครับ เรื่องน้ำเรื่องอะไรพวกนี้
อืม ครับผมโอเคแหละมาถึงในเรื่องของตัวรายละเอียดการเลี้ยงบ้างบ่อของเราเนี่ยบ่อของเราแปลงนี้เรามีทั้งหมดกี่บ่อครับผม
แปลงนี้ทั้งหมดหกบ่อครับ
ครับแต่ละ
ทั้งหมดจำนวนหกบ่อ
บ่อหนึ่งขนาดกี่ไร่พี่
บ่อหนึ่งขนาดประมาณสองไร่ครับ
ประมาณสองไร่แล้วเราปล่อยลูกปลาเนี่ยความหนาแน่นเท่าไหร่ครับ
สองไร่ครับ ประมาณ ไร่ละประมาณสี่ถึงห้าพันตัวครับ ต่อหนึ่งบ่อครับ
อ่าครับผมก็
ไร่ละต่อไร่
ประมาณสี่ถึงห้าพันตัวต่อต่อไร่
ใช่ครับต่อไร่
ก็เท่ากับว่าบ่อหนึ่งประมาณหมื่นตัว
ใช่ครับประมาณหมื่นหนึ่ง
อันนี้เป็นความหนาแน่นที่เราถือว่าแน่นไปหรือว่าบางไปหรือว่ายังไงครับสำหรับเรา
กำลังดีครับสำหรับการเลี้ยง
อืม
กำลังพอไม่ไม่มากไปไม่น้อยไปอะครับ
ครับ
ประมาณกลาง
เรื่องลูกปลาเนี่ยครับพี่ขวัญมีวิธีการเลือกลูกปลา คัดลูกปลายังไงคุณภาพมัน
ๆก็คือดูจากฟาร์มต้นทางที่แบบมีคุณภาพหน่อยอะครับ แบบเขามี การันตีให้เราว่ารับประรับประกันอะไรเงี้ยครับ
ไอ้ตรงการันตีเนี่ยดูยังไงก็คือเราเชื่อใจเขาได้มากน้อยแค่ไหน
ก็คือไปดูฟาร์มที่เขาเพาะเลี้ยงด้วย แล้วก็ดูแบบมาตรฐานของฟาร์มเขาด้วยครับ
อืมครับ
ครับ
พอเราได้ลูกพันธุ์มาเราเอาเราก็คือเอามาลง
ใช่ครับ
ลงเลี้ยงเลย
ใช่ครับ แล้วเราก็ทดลองเลี้ยงเองด้วยว่ามันผ่านไหมอะไรเงี้ย
หมายถึงว่า
เอาลูกปลามาเลี้ยงแล้วก็เลี้ยงจนกว่าจะจับได้ครับว่าลูกปลาเขาใช้ได้ไหมอะไรเงี้ยระยะเวลาการเลี้ยงสั้นไหมโตเร็วไหมอะไรเงี้ยครับ
อ่า ครับก็ถือว่าก็คือว่าวัดกันไปเลยในบ่อ
ใช่ครับใช่
โอ้ครับแล้วสภาพน้ำสภาพแวดล้อมแถวนี้เป็นยังไงบ้างครับของทางเขตตรงเนี้ยเขตเมืองสมุทรสงครามจริงแต่ว่า ข้ามคลองไปก็บ้านบ้านแพ้ว
ใช่ครับ
อันนี้คือจะเป็นบรรยากาศแบบบ้านแพ้วอยู่ มีสวนมะพร้าวมีอะไร
ใช่ครับ
น้ำแถวนี้สภาพสภาพน้ำสภาพดินสภาพแวดล้อมแถวนี้เป็นยังไงพี่
น้ำแถวนี้ก็เป็นน้ำแบบน้ำสวนนะครับ มันจะไม่ไม่มีพวกสารเคมีอะไรมากเท่าไหร่ครับ
อืม
คือน้ำสะอาด
ก็ถือว่า คุณภาพน้ำดีเลย
ใช่คุณภาพน้ำยังยังเลี้ยงปลาได้อยู่
โอเคครับผมแล้วเรื่องของการจัดการการจัดการการให้อาหารและการจัดการการเลี้ยงในบ่อพี่ขวัญทำมีในส่วนของการปฏิบัติยังไงบ้าง
ครับ ก็คือให้อาหารวันละสองมื้อครับเช้ากับเย็น
ครับ อืม
ครับแล้วก็อาทิตย์หนึ่งถ่ายน้ำหนึ่งครั้งอย่างนี้ครับ ถ่ายน้ำเปลี่ยนน้ำ
ครับผม
ครับ
ก็คือเราเปลี่ยนตามรอบของมันอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่ครับ คือประมาณเจ็ดวัน
แล้วใน แล้วเรื่องของการคุมคุณภาพน้ำของเราอ่ะพี่เราเราใช้อะไรมาช่วยในการคุมคุณภาพน้ำหรือควบคุมจัดการเรื่องของคุณภาพน้ำอะครับ
ก็เวลาใส่ถ่ายน้ำเข้ามาทีก็คือใส่พวกไอโอดีนครับไอโอดีนใช่
ก็ฆ่าเชื้อก่อน
ใช่ครับฆ่าเชื้อ
ฆ่าเชื้อก่อนแล้วก็เรื่องของตัวคุณภาพน้ำเราก็ถ่ายตามอ่าตามรอบ
ตามรอบอาทิตย์ครับ
อืมครับผลการเลี้ยงที่เมื่อกี้พี่บอกไม่ไม่ค่อยมีปัญหา
ใช่ครับ ผลการเลี้ยงไม่ค่อยมีปัญหาอะไร
อ่า บ่อสองไร่ปล่อยไปหมื่นตัวอัตรารอดเราอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ประมาณ เจ็ดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เจ็ด
เจ็ดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
อัตรารอดอัตรารอดเนี่ยขึ้นอยู่กับอะไรครับผม
ขึ้นอยู่กับตอนปล่อยลูกปลาครับว่าเรากั้นคอก ให้เขาอยู่บริเวณแค่ไม่เต็มบ่อครับ
ครับ
คือกั้นให้เขาอนุบาลเขาไว้ก่อนนะครับ
อ่า
อนุบาลเขาไว้ก่อนแล้วถึงจะปล่อยเขาเต็มบ่อฟ่างๆ
ครับ
ครับ
คือการกั้นคอกระหว่างอนุบาลลูกปลาเนี่ย
ครับ
ก็คือทำให้อัตรารอดมันเพิ่มขึ้น
ใช่ครับ
เพราะอะไรเพราะว่าลูกปลาสามารถเก็บเข้ามาหาอาหารได้เต็มที่หรือว่าไงครับ
ใช่ครับแล้วเขาจะไม่หลงฝูงครับเขาจะอยู่กันเป็นฝูง
อืม ปลากระพงถ้าลูกปลากระพงถ้าหลงฝูงนี่หมายความว่า
เขาก็จะเข้าฝูงไม่ได้ เวลาเขาไม่กินอาหารเนี่ยครับเขาจะโตไม่ทันเพื่อนเขา
อ่า
แล้วเวลาเขาตัวเล็กเขาก็จะเข้าฝูงไม่ได้แล้ว
อ่าโดนบางทีอาจจะโดนกินไปเองด้วย
ครับ ใช่ครับอาจจะโดนกินด้วยตอนสำคัญคือตอนกั้นคอก
ครับผม ก็คือ
ตอนปล่อย
สำคัญคือตอนกั้นคอก
ครับ
แล้วเรื่องของโปรแกรมการให้อาหารแล้วคือเราก็ให้ตามคำแนะนำ
ใช่ครับ
อ๋อครับผม
ใช่ครับ
แล้วในส่วนของตัว อ่าระยะเวลาการเลี้ยงของเราบ้าง
ประมาณห้าถึงหกเดือนครับประมาณระยะเวลาการเลี้ยงแล้วแต่ฤดูกาล
ครับ
อากาศอะไรพวกเนี้ยครับ
ห้าถึงหกเดือนก็คือเราจะได้ปลาไซส์
ห้าถึงหกเดือน ใช่ครับ
แล้ว นอกเหนือจากที่ว่าเราขายปลาเนี่ยเราขายปลาเป็นปลาเนื้อเนี่ยครับผมพี่ขวัญครับ แล้วก็ยังมีอีกอันหนึ่งธุรกิจอีกอันหนึ่งที่พี่พี่ก็คือเริ่มทำ
ใช่ครับ
อันนั้นคืออะไรพี่
เป็นบ่อตกปลากระพงครับ
เป็นบ่อตกปลากระพงด้วย
บ่อตกปลากระพงใช่ครับ ใช่ครับ
เล่าให้ฟังหน่อยว่าเรามีแนวคิดในการทำธุรกิจบ่อตกปลากระพงในในบ่อปลากระพงเนื้อด้วยยังไงครับผม
ก็คือมันมีออเดอร์ของปลามาทุกวันนะครับแล้วเราต้องใช้คนงานลากทุกวันเนี่ยครับทำให้แบบ เวลาลงไปลากเนี่ยครับมันก็จะไปกวนปลารบกวนปลาเขาทำให้เขาไม่กินอาหารอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเราใช้ออเดอร์เพิ่งเริ่มแรกก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่
อืม ก็คือมีออเดอร์มาทุกวันแต่วันหนึ่งประมาณสักอ่าหลักจะหลักหลักไม่กี่
ใช่ครับ ร้อยโลอะไรประมาณนี้ครับ
ร้อยโลประมาณครับอ่าหลักสิบตัวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับหลักสิบตัว
ก็คือ
เราก็เลยใช้เป็นวิธีการแบบ ใช้ตกแทนครับแทนการใช้คนมาลากลงไปในบ่ออะไรเงี้ยครับ
อืม
ใช้เป็นตกแทน
คนที่เข้ามาตกปลาเนี่ยเขาจะต้องทำเขาก็คือเขาจะมีเสียค่าบริการให้เรา
ใช่ใช่ครับก็คือคิดเริ่มแรกคือค่าคันละหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาท
ครับ
ครับ คนละหนึ่งร้อยบาท
อืม ก็คือพวกที่แบบอ่านักเยื่อปลาเอาง่ายๆชอบก็คือมามาที่นี่ได้เลย
ครับ ได้เลยครับ
โอเคครับผมตอนนี้เราก็ถือว่าทำตรงนี้ควบคู่กันไปด้วย
ครับ
กระจายความเสี่ยงกันไป
ใช่ครับ
ครับแล้วในส่วนของตัว ผลผลิตบ้างส่วนใหญ่ที่เราไปเนี่ยครับผมเราเราจับเป็นปลาไซส์อะไรครับพี่
เป็นปลาตั้งแต่แปดเก้าโลครับ หลักๆเลย
แปดเก้าขีดหรือโล
แบบแปดเก้าขีดแปดเก้าขีดแล้วก็ปลาโลครับ
เอาแปดเก้าขีดแล้วก็โลผม
ใช่ครับแปดเก้าขีดแล้วก็ปลาโลครับ
<laughs> ผมตกใจโอ้แปดเก้าแล้วก็โลโอ้โห
แปดเก้าขีดโลครับ
ก็คือแปดเก้าขีดโล
ครับ
ปลาตารอดประมาณ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ก็เท่ากับว่าหนึ่งในบ่อหนึ่งเราก็จะมีปลาประมาณ
ประมาณถ้าปล่อยหมื่นตัวก็จะประมาณเจ็ดถึงแปดตัน
เจ็ดถึงแปดตัน
ใช่ครับ
ประมาณนี้
เจ็ดถึงแปดตัน ครับ
ตอนนี้ราคาปลาถือว่าเป็นยังไงบ้างครับพี่
ราคาปลาช่วงนี้ถือว่าดีเลยครับ ดีหลังจากโควิดเริ่มเบาบางลงมาก็ราคาเริ่มดีครับ ตอนนี้
อืม
ขยับขึ้นมาเรื่อยๆครับ
ขยับขึ้นมาเรื่อยๆ
ใช่ครับ ตั้งแต่ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานะครับ ก็ขยับขึ้นมาเรื่อย
อืม ครับผมเกี่ยวกับเกี่ยวกับหมูแพงป่ะพี่
ๆ ก็อาจจะมีส่วนด้วย
<laughs> หาเรื่องหาเรื่องทุกคลิป
<laughs> ว่า ครับ อาจจะมีส่วนด้วย
ครับผม
คนหันมากินปลากันเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
ครับ
ก็ดีครับถือว่า ยังไงก็สุดท้ายเกษตรกรต้องถ้าเราเลี้ยงแล้วเรามีกำไรมากขึ้นก็ถือว่าเป็นผลดี
ครับ
ครับผมสุดท้ายครับพี่ขวัญมีอะไรอยากจะฝากไหมครับผมสำหรับคนที่สนใจในการเลี้ยงปลากระพงหรือจะโปรโมทในส่วนของตัวบ่อตกปลาก็ได้หรือว่าใครต้องหรือหรือหรือว่าผลผลิตปลากระพงก็ได้เชิญครับ
ได้ครับ ก็คือ บ่อตกปลานี่เข้ามาได้ทุกวันเลยนะครับ คิดค่าบริการแค่คันละหนึ่งร้อยบาท
ติดต่อที่ไหนครับผม
ติดต่อที่เบอร์ ศูนย์เก้าสอง ครับ ศูนย์ห้าหนึ่ง สี่หนึ่งห้าหก ครับ โทรมาได้เลยครับ
อ่า ขอพิกัดหน่อยหนึ่งครับผมพิกัดคร่าวๆ
พิกัดใน จี พี เอสก็คือขวัญชัยฟาร์มครับ search มาใน Google Map เลยครับ
ก็คือขวัญชัยฟาร์มเลยแล้วก็
ใช่ครับขวัญชัยฟาร์ม อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสงครามครับ
แล้วก็ขอเบอร์ครับผม
ศูนย์เก้าสอง ครับ
อีกที
ศูนย์ห้าหนึ่ง สี่หนึ่งห้าหก ครับ ขวัญชัยครับ
ครับผมก็ใครที่อยากจะเข้ามานะครับ มาตกปลานะครับมาเยอะปลากระพงรวมถึงว่าอาจจะมีสนใจในเรื่องของตัวซื้อซื้อผลผลิตปลากระพงครับผมก็ติดต่อมาทางที่ขวัญชัยฟาร์มได้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับต้องขอบคุณข้อมูลดีๆจากทางขวัญชัยฟาร์มแล้วพี่ขวัญนะครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณครับ